สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับหัตถ์เทวธิดาพญายมชายายอดรักทรราชไร้ใจ ค่ะ ต่อเลยค่ะ
ถึงไงแล้วโอ้
โอ้โอ้ วิ่งวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนแล้วทำหมีงง
ตอนนี้ ตอนนี้
แต่หมีไม่เป็นลมอ่ะ
เออตอนนี้ทุกคนกำลังงุนงงอ๋อ นี่มันอะไรยังไงใครกันนี่อ่าอีนางอาวุโสฉิงมันก็
อืม
หันไปอ๋อ รู้ไหม ว่าซีเย่ผู้นี้เป็นใครอ่าทุกคนเริ่มจับตามองน้องซีเย่
อืม
อาวุโสฟู่ที่อยู่ด้วยกันข้างๆก็อืม แอบส่งแอบส่งป้ายหยกบันทึกความ
อืมอืม
พออาวุโสฉิน อ่านไปโอ้
เป็นไงขั้นหนึ่งเลยเหรอ
ในนั้นบอกเอาไว้ว่า นี่แหละคู่ปรับตัวจริงของตระกูลเฟิง
อืม
แล้วก็ เป็นคนใกล้ชิดสนิทสนมกับนางกงยี่
อืมอุ้ยรู้ลึกรู้จริงอ่ะ
แน่นอน ว่าแล้ว เจ้าอาวุโสเฟอฟู่ก็บอกว่า
เออ
หนุ่มผู้นี้มิอาจดูเบาได้
เอ่อจะอยากกินมะม่วงเบาเหรอ
เขากลุ่ม กลุ่มเออ เดี๋ยวเอาน้ำปลาหวานด้วยนิดนึงนะ
เออเออกะปิดีกว่านะเข้ากันกว่า
ใช่ไหม
เออ
นี่ นี่
ส่งมาได้นะ
อยากกินอยู่ ว่าแล้วอีอาวุโสฟูมันก็บอกว่า ไอ้เจ้าหนุ่มคนนี้มันกุมความลับไว้เยอะ
อืม
ให้คนไปตรวจสอบมา
อืม
สืบมาถึงได้รู้เฉพาะความเป็นเจ้าของโรงโอสถเซิงเต๋อ
อืม
กับผู้สืบทอดตำแหน่งเจ้าวังจือจิน
โอ้รู้ด้วยเหรอ
แห่งอาณาจักรกำบัง
เฮ้ยรู้เยอะอะ
ก็ไม่อาจดูเบาเด็กคนนี้ได้แล้ว
อืม
อีนางอาวุโสฉินก็เหงือก เหงือกกระตุก
อืม
พูดผิดหนวดกระตุก
อืมอืมอืม
ปึด หนวดนะนี่หนวด
จ้า หนวดจ้า
หนวดกระตุกปึด ลืมหมดอ่ะ
มะม่วงเบาดีกว่าฉันมา
แล้วยังไงวะ อ๋อ
เออเออเออนี่นะเออเออเอออ่ะต่อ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 
มันก็บอกว่า เหนื่อยกระตุกอีกรอบมัน
เออเออหนวดกระตุก
กึก
เออ
เดี๋ยวหนวดต้องไม่กระตุกลืมหมด เดี๋ยวนะมันยังไงวะ
จะบอกว่านี่ถ้าเกิดหนานกงยี่มันรู้นะว่าว่าซีเอ๋อมาเผชิญอันตรายแบบนี้นะ
เออ
หนานกงยี่มันโผล่แน่ๆถ้าเป็นไรเนี่ย
อี นางอาวุโสฉิน
เออ
ไปอยู่กับอีอาวุโสเฉิงได้เลย เอ่ออาจารย์อาจารย์ของจูเฉีย
ตัวไหนอะอาเสือเฉิง อ๋อ
ไปล่วงหน้าก่อนละไปล่วงหน้าก่อนละอีนางอาวุโสฉินมันก็บอกว่า
อ๋ออ๋ออ๋อเออเออเออ
เราจะต้องจัดการมันซะแต่เนิ่นๆข้าได้ยินเรื่องของมันมาจากลู่จือซี
อ
เห็นืทีถ้าเก็บมันเอาไว้จะต้องเป็นเสี้ยนหนามของพวกเราในวันหน้าอย่างแน่นอน
ม อ๋อเพราะมันเป็นคนของสมาพันธ์แพทย์หมดเลยอะเหรอ
ขุดรากถอนโคนซะตั้งแต่ตอนนี้ หนวดกระตุกอีกรอบ
อืมอืมอืม
กึก ไม่ลืมบทละ
นี้เรือนโอสถเทพมันคงไม่เหลือแล้วไงต่อ
แต่อาวุโสฟู่
เออเออ
ไม่ได้พูดอะไร
อ๋อ
ประมาณว่าแบบก้มหน้าก้มตาประมาณคงไม่เห็นด้วยอ่ะไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงเหมือนกันอ่าว่าแล้วทุกคนก็หันไปดูเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้เพราะว่าตอนนี้เสียงเฮ้ยนั่นมันจะทำอะไรน่ะไอ้เจ้าซีเย่เด็กหนุ่มซีเย่ผู้นี้เสียสติไปแล้วอย่างนั้นเหรอ
อืมอืม ทำอะไรอีกอะ
อ้าวทุกคนก็หันไปดูกันอีกทีแต่อย่าลืมตอนนี้อาวุโสเฉิง
เออ
เอ้ยไม่ใช่หัวหน้าเซิงหัวหน้าเซิงไม่ได้ยุ่งข้องเกี่ยวอะไรกับใครแล้วกำลังพยายามสื่อสื่อเหมือนกับกำลังพยายามเข้าไปควบคุมอยู่เพราะฉะนั้นไม่รู้เรื่องอะไรละตอนนี้ทุกคนก็ตื่นเต้นเอะอะโวยวายเพราะตอนนี้น้องเกอร์ซีของเราตีนข้างหนึ่งเหยียบบนหัวหมีข้างหนึ่งเหยียบบนจมูกหมีแล้วเอามีดทิ่มพัวใส่ลูกตามัน
เออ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  เข้าไปควบคุม อืม ทำให้มันเจ็บหนักขึ้นไปอีก
เออมันก็ยิ่งอาละวาดฟาดหางก็มาใหญ่เลยอะทีนี้อาละวาดหนักก็มาใหญ่เสียงน้องเกอร์ซีก็เรียกเว้ยเฉิงเยียนอ้า
เออ เออ ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
วฮะ
เออก็ไอ้ที่มันทำครอบแก้วยังไม่เสร็จอีกเหรอ
เอาก็บอกแล้วว่าคนที่เอ่อจะไปล่อหมีต้องล่อหมีเนี่ยใช้เวลาประมาณ ชั่วจิบจิบชาครึ่งถ้วย จิบชาครึ่งถ้วย ระหว่างรอให้พวกนี้สะกดอาคม
เออเออเออสะกดไงเออเออ
ใช้เวลาในการสะกดอาคมชั่วจิบน้ำชาครึ่งถ้วย
นี่มันวิ่งมาตั้งนานแล้วยังไม่ถึงจิบครึ่งถ้วยอีกเหรอ
เออเพิ่งจะจิบครึ่งถ้วยเอาตอนทิ่มหัวหมีนี่แหละ
อ๋อถึงแล้วใช่ไหม
เออก็เรียกเว้ยเฉิงเยียนเว้ยเฉิงเยียนก็โฮ่ฟึบ
ขังไว้กับหมี
ข่ายอาคมพิเศษปรากฏขึ้นที่ตรงหน้าเอาเอานิ้วเอานิ้วเอานิ้วสอดมาจะได้เหมือนตอนสมัยเด็กๆที่เล่นที่เล่นที่เล่นได้
อีกแล้วเหรอ อ่ะ พอละยึดดีกว่ายึดดีกว่าพอละพอละ
เสร็จแล้ว พอสะกดอาคมเสร็จปุ๊บทุกคนสิบสามคนที่อยู่ในตำแหน่งประจำก็สะกดข่ายอาคมปุ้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 ม
อืมอืม เออเออเออ
ปรากฏว่าอีหมีมันกำลังอาละวาดโวยวายเพราะว่าลูกตาแตกโดนทิ่มลูกตาใช่ไหมมันก็ฟาดเปรี้ยงพลังกระจัดกระจายคราวนี้เปะปะไปทั่ว
เออ
ไอ้คนหนึ่งที่ประจำอยู่ในตำแหน่งหนึ่งตกใจเพราะว่า
อ้าว
สายฟ้าพุ่งเฉียดตีนเข้าไปโอ้ยตกกระจายอาลัมเรื่องล้มลืมลืมบทเหมือนเมื่อกี้
เออ
ลืมเลยว่าเว่ยเฉิงเยียนให้ทำอะไร
อ้าว
เพราะฉะนั้นอาคมที่เข้าไปสะกดหมี
เออ
มีเพียงแค่ชิ้นส่วนอาคมสิบสองส่วนขาดไปหนึ่งส่วนเออไม่ใช่สิบเอ็ดส่วน
เออหาดไปหนึ่งเพราะไอ้นี่ อืม
ขาดไปหนึ่งส่วนเพราะไอ้เจ้านี่มันไม่ได้ไม่ได้แบบว่าอะไรเลย
อืม อืม
อีหมีได้ทีเอามือ
ตบอีนี่
ฟาดพลังใส่เปี้ยงสายฟ้าลงมาเต็มที่
ตายเลย
เนื้อไหม้เลย ดำเป็นตะโกอยู่ตรงนั้นเลยทุกคนก็ตกใจ
อุตส่าห์พยายามแทบตาย
รู้ทันทีเลยว่าข่ายอาคมที่กำลังพยายามจะทำ
เออ ล้มเหลวแล้วอืม
ล้มเหลวซะแล้วทั้งๆที่ซีเย่อุตส่าห์พยายามหลอกล่อแล้วก็เว่ยเฉิงเยียนก็พยายามสร้างข่ายอาคมแล้วตอนนี้ก็คือแบบ
เออ เออ ตัวใครตัวมันแล้วกัน
หมดหวังเอ
วิ่งหนีก็วิ่งเร็วก็รอดไป
อ กันอีกรอบหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเสียงอีนางเฉินเจี้ยงเฉิง
อืม เออ
ดังขึ้นมาทันทีเป็นเพราะเจ้านั่นแหละซีเย่ใครใช้ให้เจ้าไปทำแบบนี้ถ้าหากว่าเจ้าเพียงแค่ล่อหมีเท่านั้นอ่ะป่านนี้เราก็สามารถที่จะดักหมีเอาไว้ได้แล้วเสียงเว่ยเฉิงเยียนก็ดังขึ้นมา หุบปากสักทีไอ้คนงี่เง่าอย่างเจ้ารู้จักก็เพียงแค่ผายลม
อืมสมน้ำหน้า
โดนด่าเล
เออมันน่ะควรจะไปล่อหมีตั้งแต่ต้นจะได้ตายตั้งแต่ต้น
ย เอ อทุกคนก็งงปรากฏว่า
อืม
เว่ยเฉิงเยียนก็ต้องอธิบายให้ทุกคนเข้าใจว่าจริงๆแล้ว ตัวของเว่ยเฉิงเยียนเองก็ไม่คิดว่าจะรอด
อืม
แล้วก็ไม่คิดว่าซีเย่จะสามารถหลอกล่อได้นานถึงครึ่งจิบน้ำชาที่แบบทุกคนสะกดอาคมได้จริงๆ
อืม อืม
แต่สิ่งสำคัญก็คือถึงแม้ทุกคนสามารถสะกดอาคมได้
อืม
แต่ทุกคนดอยฮะ
อืม
<laughs> เพราะว่าแต่ละคนสะบักสะบอม เพราะฉะนั้นข่ายอาคมที่ควรมีพลังสมมติเต็มสิบ
อืม อืม
มันมาจากสมมุติเต็มร้อยมันก็จะมาจากสิบคน
อืม อืม
สิบ สิบ สิบก็จะเป็นร้อยแต่นี่เต็มร้อยทุกคนมีแค่ห้า ห้า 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 ห้า
อืม
คือเหลือพลังกันแค่ห้า ห้า ห้าทุกคนสะบักสะบอมกันหมดเพราะฉะนั้นข่ายอาคมที่สร้างขึ้นสร้างได้จริงประสานกันได้จริงตามเวลาที่ขอไว้จากซีเยก็ประสานได้จริงแต่
อืม
อาคมดอยฮะ
อืม
เพราะแม้แต่เว่ยเฉิงเยียนก็สะบักสะบอมจะแย่อยู่แล้วแล้วไอ้สิบสองคนที่เหลือสิบสามคนที่เหลือดอยกันหมดทุกคนเลย
อืมตอนนี้เหลือสิบสองละตายไปอีกหนึ่ง
จริงๆแล้วไม่สามารถอาคมดอยอย่างนี้ไม่สามารถคุมหมีกักหมีได้อยู่แล้ว
อืม
แต่น้องเกอร์ซีทั้งๆที่กำลังหลอกล่อหมีก็ยังมองเห็นจุดอ่อนตรงนี้ว่าอีอาคมที่พวกแกกำลังพยายามสะกดน่ะมันเอาไม่อยู่เพราะฉะนั้นน้องเกอร์ซีก็เลย
อืม มันใช้ไม่ได้ <laughs> เธอก็เลยพยายามฆ่า
นี่ทิมเพื่อที่จะลดพลังหมี
เออ
พอหมีพลังลดก็เป็นไปได้ที่ข่ายอาคมนี้จะสามารถสะกดหมีได้แต่ให้ตายเถอะ
เออ
ดันล่วงไปหนึ่ง
เออ
เพราะฉะนั้นข่ายอาคมก็เลยเอาไม่อยู่อีกทีเหมือนกันขณะที่ทุกคนกำลังทีแรกก็กำลังจะแบบอุ๊ยทำทำสายตาตำหนิน้องเกิดซีว่าแบบเอาทำไมทำอย่างนี้พอฟังด้วยเฉยๆอู้สายตาทุกคนเปลี่ยนอีกรอบบอกพวกนี้ใจง่ายเนาะ
อดเอง อืม อืม
<laughs> สาย
ไม้หลักปักเลน
สายตาทุกคนเปลี่ยนไปอีกรอบ
อืม
เพราะว่าซีเยผู้นี้สู้อุตส่าห์ช่วยชีวิตทุกคนไว้เออแต่ว่าพวกเขาอะกลับแบบว่ามองซีเยอย่างแบบ
อืม
อย่างแบบไม่ดีตลอดเวลาคือแบบมองดูไม่ดีตลอดเวลาทั้งๆที่แบบว่าเขาพยายามที่จะแบบต่อสู้เพื่อทุกคนอะไรอย่างนี้
อืมนี่ยังมีเวลาสนทนาคุยกันนะ
เออเสร็จแล้วในขณะที่แบบว่าตอนนี้หมีอาละวาด
อืม
เริ่มตบเริ่มตีทุกคนเริ่มตายไปหนึ่งเริ่มตายไปสองทุกคนแตกตื่นหนีแห่กระเซาะกระเซิงกระจัดกระจาย ขณะที่ทุกคนกำลังแตกตื่นคือตอนนี้หนีไม่ออกแล้ว
เออ
ตกใจจนขาแข็ง วิ่งไม่ไหวแล้วโดนตบโดนตีโดนอะไรกันใช่ไหมขณะที่หมีกำลังจะตบอีกคนหนึ่งอยู่ดีๆก็มีสาย
อืม
เถาวัลย์รัดแน่นฟลุปรวบทุกคนเข้ามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บรวมเป็นก้อนก้อนโตเสร็จแล้วโยนเพี้ย
ไปไหนอ่ะ
ออกไปข้างๆ ไปพุไปคุยกันต่อข้างๆไป
เออเออเออ
ก็แบบโยนโยนออกไปข้างๆเลยน้องเกอร์ซีของเราเนี่ยพอโยน
ยังใจดี
โยนทุกคนออกไปเสร็จปุ๊บตัวเองก็พุ่งเข้าไปหาหมีเลย
อืม
ไปสู้กับหมีไปหลอกล่อหมีไว้ ทุกคนก็ตาแดงก่ำ <laughs> ขณะที่เราแบบว่าเออกำลังแบบไอ้นี่คิดไม่ดีกับเขา
อืมอืมอืม
ซีเยก็ช่วยพวกเราเอาไว้อีกืแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าทุกคนก็แบบซาบซึ้งตรึงใจแล้วตอนนี้ก็คือทุกคนรู้แล้วว่าไอ้เมื่อตะกี้เนี้ยที่ซีเยเอ่อพยายามต่อสู้ก็เพราะว่าพวกเขามีพลังไม่พอที่จะสร้างข่ายอาคมได้แต่น้องเกอร์ซีก็
อ ม อืม
โมวุ่นเวอร์อะไรกันอยู่ได้
อืม
ฉันไม่สนฉันไม่สน ฉันไม่ได้สนอะไรกับไออาคมนี่หรอกไม่คิดหรอกว่าอาคมจะสะกดหมีได้แต่ที่ลดกำลังหมีเนี่ยเพื่อที่จะให้ไอคนข้างนอกที่กำลังพยายามควบคุมราวป่ามายาเขาจะได้คุมราวป่ามายาได้เร็วขึ้น เว้ยเฉิงเยียนก็อ๋อ จริงด้วย
อืมอืมอืม
คือถ้าหากว่าหมี บาดเจ็บสาหัส
อืมอืม
พลังของมันก็ลดลง
อืมอืม
ผู้ที่เข้ามาทำการควบคุมก็จะควบคุมได้ง่ายขึ้นเพราะพลังหมีลดลงไปแล้วนะ
อืมอืม อืมอื
ทุกคนโอ้
ม
กระจ่างกว่าจะกระจ่างเนาะ
อืม เออวิ่งเข้าไปช่วยกันแทงคนละคนละจึกไหมถือไม้จิ้มฟันเข้าไปแทงคนละจึก
เออ ตอนนี้ก็คือทุกคน หลุดออกมาข้างนอกแล้วน้องเกอร์ซีโยนออกมาให้เมาส์แตกกันอยู่ข้างนอกพอกันทีในเมื่อดอยนักก็ไปเก็บตัวกันให้หมด
อืม เออ
ขณะที่เก็บตัวกันให้หมด น้องหานที่เอ๋อของเรามีเหรอจะยอมอยู่อย่างคนขี้ขลาดตาขาว
วีรสตรี
แน่นอนที่สุดห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุงห่านจี้เอ๋อ
หารเฉยๆอะไม่หารนะ
อ้าวเหรอ
ก็ว่ามันเกี่ยวอะไรกับกินยุงปะอ่ะอ่ะอ่ะแล้วไงต่อ
หานจี้เอ๋อไม่ยอมกินความอัปยศเป็นอันขาด
เออ มันมันเข้ากันได้เหมือนกันเว้ย
น้องหานชี่เอ๋อเธอก็บอกว่า พอกันที ซีเย่ช่วยพวกเรามาตั้งกี่ครั้งกี่หนแล้ว
เออจริง
ซีเย่เจ้าทำเพื่อพวกเรามากจนเกินไปแล้ว
เออ
พวกเราจะไม่มีวันยอมปล่อยให้เจ้าต้องต่อสู้แต่เพียงลำพังไม่มีวันจะปล่อยให้เจ้าซึ่งเป็นเพียงแค่ ผู้ฝึกยุทธขั้นปฐมภูมิโลกัน
นี่ยังคิดอยู่อีกเหรอว่าเขาปฐมภูมิโลกันเนี่ย
เออ
ดอยจริง
ต้องออกหน้าปกป้องพวกเรา
ๆอืม
เช่นนี้ต่อไปไม่ไหวแล้วน้องหาเจียพูดเสร็จปุ๊บเธอก็ดีตัวปิ้ว
ไปเป็นภาระของเขา
ปากเสียจริงๆเล
จริงๆอ่ะ
ย
ทำอะไรได้นอกจากเป็นภาระ
น้องหานชี่เออเธอคือปัตตภีสถานสะเทือนนะจ๊ะเออถึงแม้ว่าคริ้ง
อาจารย์
ดาบเบี้ยว
งอ
<laughs> เกือบถูกหมีกินก็ตามทีแต่ตอนนี้ ไม่ยอมให้น้องเกอร์ซีต่อสู้แต่เพียงลำพังพอวีรสตรีออกไปได้ พวกหนุ่มๆและสาวๆทั้งหลายที่เหลือตอนนี้ที่เหลือ มีทั้งปัตตภีสถานสะเทือนแล้วก็ขั้นสามพลิกผันอเวจีผู้ปัตตภีสถานสะเทือนก็บอกว่าเราจะทำแบบนี้ได้ยังไงกันเราจะหดหัวอยู่แต่ในความกลัวแบบนี้ไม่ได้เราจะ
อืม
เอาแต่กลัวแล้วปล่อยให้ผู้ที่มีพลังเพียงแค่ปฐมภูมิโลกันออกหน้าปกป้องพวกเราได้อย่างนั้นเหรอถ้าหากว่าเราออกไปจากที่นี่เราจะเหลือศักดิ์ศรีอะไรอีกจะเอาหน้าไปพบใครที่ไหนได้
อืม อืม
พวกเราซึ่งเป็นยอดฝีมือขั้นปัตตภีสถานสะเทือน
อืม
ควรจะเป็นผู้ออกหน้าปกป้องซีเยแล้วก็ปกป้องพวกขั้นสาม
ไอ้พวกนี้มันกินอะไรกันมามันเขาเขาทำขนาดนี้ในขณะที่มันทำไม่ได้มันยังเชื่อว่าเขาขั้นหนึ่งอยู่อีก
ขั้นสองขั้นสอง
โอ้ขั้นสองอืม
นั่นแหละว่าแล้วปัตตภีสถานสะเทือนทั้งหมดที่เหลืออยู่กระโดดเข้าไป
แม่ เพิ่มภาระ
พุ่งเข้าไปอีหมีปุ้ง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 ส่งพลังสายฟ้าควันขโมงดำไปทั่วส่วนปัตตภีสถานสะเทือนทั้งหมดกระโจนเข้าไปมีแต่เขม่าวควันดำเต็มไปหมดมองแทบไม่เห็นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างในนั้นแล้วอีหมีมันโมโหโมโหจัดแตกกระจัดกระจายใช่ไหมตอนนี้แม้แต่หินผลึกที่ฉายภาพอยู่ในห้อง
อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม
ก็บึ้งบึ้งปึ้ง
ไม่เห็นภาพแล้วอืม
ภาพดับอืมตอนนี้ที่ทางนู้นไม่รู้เลยเออสัญญาณขาด
สัญญาณขาดสัญญาณขาด
เอ ไอ เอส ล่มไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้เด็กๆต่อสู้กันเพียงลำพังแล้ว
อืม
แล้วก็
โอ้ที่ผ่านมาก็เพียงลำพังมันแค่นั่งดู มันไม่ได้ยื่นมือเข้าไปช่วยมันแค่นั่งดู
<laughs> มันมีกำลังใจไง <laughs>
มากเลย
แล้วก็ขั้นสามที่เหลืออยู่ก็ ตาแดงกลับไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทำยังไงดีอะไรดีขณะที่ทุกคนกำลังต่อสู้กันอืย่างเต็มที่อยู่นั้นปรากฏว่าพี่เว่ยเฉิงเวียนของเรากลับยืนนิ่ง
อ ม
อยู่กับที่ไม่ยอมเข้าไปร่วมต่อสู้กับเขา
เข้าสมาธิอยู่เหรอ
กำลังพยายามสื่อสารกับคนข้างนอก
อ๋อ เฮ้ยสื่อสารคนข้างนอกได้ด้วย
ในเมื่อน้องเกอร์ซีบอกว่าคนข้างนอกพยายามที่จะเข้าครอบ
เออ
ครอบควบคุมสถานที่แห่งนี้เพราะฉะนั้นเขาเลยลดพลังของหมีเพื่อที่จะให้คนข้างนอกคุมได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นพี่เว่ยเฉิงเยียนก็กำลังพยายามสื่อสารกับคนข้างนอกอ้าว
เออเออเออ อืมโทรจิตครับโทรจิต
ในที่สุดก็รับรู้แล้ว
อืมว่า
แล้วก็ส่งเสียงออกมาทุกคนอีกไม่นาน ทางเรือนโอสถเทพ จะส่งพวกเรากลับออกไปจากสถานที่แห่งนี้แล้วอดทนรอไว้อู้ไอ้ขั้นสามอยู่ข้างนอกดีใจรีบส่งเสียงตะโกนบอกไอ้ข้างในอ่าอีปัตตภีสถานสะเทือนกำลังต่อสู้กันอยู่อะไรกันอยู่เอ้าได้เวลาแล้ว ส่งผ่านอาคมเตรียมเตรียมผ่านอาคมกันได้แล้วอู้ทุกคนก็ดีใจอ่า ขณะที่ทุกคนแบบกำลังจะดีใจเหมือนกับเริ่มเริ่มแบบถอยกำลังของตัวเองคือเขาเริ่มสร้างค่ายกลกระบี่
อืม
น้องเกอร์ซีบอกว่าเอาล่ะคือพอได้ยินว่าทุกคนจะออกไปได้แล้วก็บอกว่าให้สร้างค่ายกลกระบี่แล้วค่อยๆถอยออกไป
อืมอืม
อ่าน้องเกอร์ซีก็ยังคงทำหน้าที่ล่อหมีอยู่เหมือนเดิมและให้พวก
อืมเป็นคนสุดท้าย
อ่าให้พวกปัตตภีสถานสะเทือนค่อยๆถอยอ่าทุกคนก็ทำตามอืมพอทำตามเสร็จปุ๊บตอนนี้ทุกคนก็แบบเชื่อมั่นในน้องเกอร์ซีมากเสร็จปุ๊บกำลังถอยถอยอยู่ปรากฏว่า
อืม
น้องอยู่ดีๆ น้องเกอร์ซีไม่รู้เกิดอะไรขึ้นมีพลังเข้ามาจากด้านหลังฟู พลังปั่นป่วนค่ายกลกระบี่ที่ทุกคนกำลังถอยถอยปั่นป่วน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 ไปหมดแล้วมีพลังผลักน้องเกอร์ซีจากด้านหลังเปรี้ยงน้องเกอร์ซีพุ่งพรวดเข้าหาหมี
เข้าไปกอดหมี
จบข่าวเลยพุ่งพรวดเข้าไปใส่หมีเลยเว่ยเฉิงเยียนกำลัง ให้ทุกคนแบบว่าเตรียมตัวเพื่อที่จะ
เออออกออก
เออจะย้ายออกไป เอ๊ะแต่เห็นปฐพีสถานสะเทือนกลับออกมาจากกลุ่มควันที่ต่อสู้หมีในสภาพสะบักสะบอมอ้าว
อืม อืม
แล้วซีเย่ล่ะ
อืม
ทุกคนก็ <laughs> ร้องห่มร้องไห้ ซีเย่ถูกหมีกินไปแล้ว
อ้าวเฮ้ยได้ไง ผ่าท้องหมีออกมาเลย
เป็นไปได้ยังไงเสียงน้องหานชี่เอ๋อเศร้า มีมีคนมีคนมีคนทำร้ายซีเย่อีกคนหนึ่งก็บอกว่าข้าเห็นมือผลักซีเย่แล้วซีเย่ก็เลยแบบว่าเหมือนกับถูกผลักอ่ะเอ
ถลาไปข้างหน้าเออ
อ แต่ไม่รู้ว่าคนคนนั้นเป็นใคร
อืม
เอาเว้ยเฉิงเยียนก็โมโหข้าจะข้าจะฆ่ามันข้าจะฆ่ามันพุ่งตัวเข้าไปอย่าถ้าหากว่าซีเย่รู้ว่าเจ้าทำแบบนี้ซีเย่จะต้องเสียใจอย่าทำแบบนั้นเจ้าไปตายซะเปล่าๆอะไรประมาณนี้แต่เว่ยเฉิงเยียนไม่สนใจอะไรทั้งนั้นก็รีบโผล่เข้าไปกระโดดเข้าไปหาน้องซีเย่แล้วในช่วงเวลานั้นตอนนี้ก็คือทุกคนเริ่มแบบ หายไปวึบ วึบวึบจากราวป่ามายา
ถูกดูดออกมาได้
อะไรเยี่ยงนั้น
กลับออกมาได้กลับออกมาได้
อ่าส่วนเว่ยเฉิงเยียนกระโดดเข้าไปหาหมีอ๋อแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป
อืม เอาจบแล้วเหรอ
น้องซีเย่ของเราถูกหมีกินไปพี่เว่ยเฉิงเยียนจะไปช่วยได้ทันหรือไม่คงต้องติดตามต่อกันตอนหน้าแล้วค่ะ
มันไม่ใช่พระเอกนะมันต้องพี่ช่วย
<laughs> เข้าไปผ่าท้องหมีแล้วกันนะ
โอเคค่ะก็ถึงไหนแล้วนะหากชอบใจฝาก
กดไลค์กดแชร์ถึงขั้นลืมบทเลยเนี่ย กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ
วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย